แย่ป้ามันสิตัวใหญ่
สบายดีป่าลุงสบายดียาม
เบิดแง่มันก็ลื่นกับป้อมนี่เนาะ
สิเช้า
ในล่ะ
สิสวยนะป่าลุงเด้
ไปจักเศร้าไปจักช่วยอ่ะ บายดีพี่น้องมาคุยทุกคน ช่วยแล้วไม่เป็นเศร้าแล้วเนาะหามเนาะช่วยแล้วบายดีลูก บายดีป้าลุงอ่ะนี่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 ฮะเน้นเหรอ
อืม
บนโหนี่ ยิ้มชะโลด
เสื้อพุทธนา
โชกิโพ โชกิโพ
ลูก สบายดีดู
โชกิโพ บายดี นี่แม่บอก บายดี
มื้อนี้ก็อยู่เฮือนนี่เนาะป่าลุงเอ้ย
อยู่เฮือนแต่ว่ากำลังสิกลับบ้าน สิกินหมูกระทะแล้วก็กลับบ้านสลองพี่น้องเอ้ย แล้วลำนาเลยเนาะ เมื่อบ้านเฮาได้บาทนี่
เอา
บ่ได้เมื่อทิศสองทิศเลย สองทิศจะได้มาเนี่ยแม่น
ฮอด
ลำนาสองทิศ
ฮอดแล้วเนาะ
เออฮอดเลยมาแต่วันพฤหัส เอ้ยมาวันพุธ
เอา
พี่ มาพี่ มาเบิ่งหมูเฮานี่
เว้ย
โอ้ยพี่ ถ่ายในได้กล่องนี้
ฝุ่นนี่ก็หมูแล้วก็ปลาหมึกแล้วก็ตับเนาะป่าลุงเอ้ย ลุงยัง
มีแต่อยากไป
อยากนุ่มมาจาก
อยากนมอีกละ กินแต่นมเนาะลุงเนาะ
เบิ่ง โลพันฮะ
กินเด้อ
ปึ้งเลย
ว่าเป็นไงกินเด้อ
นี่กับผักกับเห็ดเข็มเนาะป่าลุงไอ้พวก
ว่าไข่ก็ได้หน่วย 2,000 น่ะ ใช่ไหมบ้าง
ว่าใส่ต้องหนัก มาครับ
ลุงหาลุงเอ้ย
จักว่าเขาว่า
เฮ้ย ลุงเอ้ย
จักว่าพังบ่ขาดบ่จัก
ลุง
กระต่อก็จะพี่เลย
โอ้คือบ่มีใครอยากเนี่ยเนาะ แม่จะเขียบหูอ้า อืม แม่จะเขียบกับหมดจื้อ มันจะเขียดเฮือนจักไปชังแล้วซื้อมาเฮาบ่ได้ก่อน
หวานเอาน้ำมันใส่บักไข่นะหวานคนนี้นะ ก็เตะแค่
กินหมูกะทะก่อนสิกลับบ้านเนาะ หมูกะทะลูกชิ้น
มาแน่แม่
หืมหมูกระทะลูกชิ้น
นะ
แล้วก็ลูกชิ้นนะฮะ
ในหีบ จุ่มข้าว ใครจะปิ้งไก่อยู่ครับ
กินแล้วยังทันได้กินกินมากินกินกิน น้ำมันหมูเลย ทาว่าให้มันไหม เอาใส่ห้าบาทผูมันหอดผู้แห้ง โว้ยอย่ามาว่าไว้นะเฮาเราจนยาวเลย มาว่าไว้
แล้วแล้วเจ้านะ
โอ้ย
เจ้าแห้งแล้ว
เราแห้งแล้วก่อน
โย่ ยังน่ะ
อุ้ยเดี๋ยวไหนเนาะเฮา
ยาก
อะไรให้
บอกหากิน
แดดเนาะ
สบายดีเพื่อนพี่น้องเนาะสบายดีตอนสวยๆคนก็สวยคือกัน ตื่นสวยเนาะ
ตื่นสวย
มื่อนี้อยู่เพื่อน มื่อนี้พักผ่อนบ่ไปทางใดพี่น้องเอ้ย หมอคือใส่บ่ใส่กล่องหลังว่ะ
มันจะเห็นเฮาเนาะ
เป็นหมูเป็นอะไรไว้ฮะ
เฮาก็อยากเบิ่งเฮาเองคือกัน
เป็นมันบ่ได้เบิ่ง ปิด
มาเด้อเบิ่งทุกคนเด้อ
ปิด
คือว่าลายคน
เอาลงมือ หนาก็มีแต่พวกหนาสดเด้อบ่เป็นหนานะนะจ้ะ
โลกคอยล่างได้
ความหวังคือว่าคิดไว้แล้วแต่ว่าเนี่ยแบบต้องตื่นสวยๆต้อง
ป้าลืมล้าง
โอ้ย
ร้อยกับบ่ได้ล้างหน้าเลย แม่นบ่
กินกิน นี่แหละพี่น้องเอ้ยหมูกระทะครอบครัวเนาะ กินกันในครอบครัวนี่แหละ เพราะว่าฮักแลหน้าเมื่อยเพลียก็เลยบำรุงเจ้าของ เงินก็บ่หลายดอกหางยาก <laughs> ฟังดีๆนะเงินบ่หลายหางยาก
พ่อก่อนค่ะ
อยากกิน เพื่อเราพ่อกับแม่นะ ใส่หม้อหุงข้าว กินบ่เป็นดอกแบบนี้นะเพิ่นนั่ง
เออเจ๊
เด้อมาเด้อป้าขี่รถ
ขี่มันจะบ่สมคนเลยเด้
ไป
ไม่เอาหมวกหน่อย สวยมาก
ลูกศิษย์นี่จะกินได้บ่ หมูกินได้บ่
ปลาหมึกกับลูก
ปลาหมึกนะคะใส่อยู่อะไร
มันก็
เลือกเอา
ใส่ปลาหมึกใส่ลูกชิ้นก่อนแล้ว จะเอาพวกหมูลง
ใหญ่กินบ่ได้หมูนะ
ลงมาได้วันปลาหมึก
เออ
ว่า
ไม่ใช่จะกินเนี่ย ว่าไปซะ ใหญ่กินบ่ได้ละ มีแต่คนกินบ่ได้
เห็ดให้มันใหญ่
ลูกมันที่ยังก็บ่
กินหมูบ่ได้
กินหยังกะฮะ
แม่ได้อยู่
หิวเข้านะหิวกินข้าวก็ได้
แม่นะมันนี่เลย
สามมื้อบ่เป็นเดือนพุ่น ก็บ่กินอหลีนี่แหละเป็นเดือน
พอตับหมูกินบ่
โตกิน กินข้าว
ตับก็แล้วบ่กิน
กันเนาะ
สิเป็นหยังล่ะวะ
ใส่หลายกัน
ผมนี่ใส่ลาย ไม่ใช่ไหมเราบ่กินแต่ตับแห้ง
เอาบ่
หมอมาโคตรใส่แต่ตัว ทำสีข้าว
ภาษา
หมอโคตรผักนี่ก็สิลง
ตายมันหลายคนบ่
มันก็ค้าง
ใช่ด้วยไหม มื้อละซื้อชุดหนึ่ง ชุดละแสนบ่อิ่ม ว่าไปซื้อบ่อิ่ม น้อยเดียวนะ
มันหน่อยหรือว่ากินหลาย
อุ้ย
กินหลาย
กูละถ้วยชื่อมาว่า
ไปยังเหลือกินบ่เบิดครับ
โอ้ เหลืออะไรจะบ่กิน เดี๋ยวหากันมา
โอ้ยเอาในวี
เร็วไปเร็ว
มาวี
เอาแน่ตบหูแน่
เอา
ว
วีไปใส่นะวี
ี
เพิ่นบ่กินแบบนั้นเพิ่นต้องกินน้อยเพิ่น
ไปใส่
เห็นว่ามีเงินก็บ่อยากกินแบบนี้บ่เฮ้ย
น่ะมาเอาเงินในรถ
เออ ตัวสิมาหุ้นส่วนบ่
มานะแม่
กินแหน่ผักหน่อย
พักน้ำมันพูด
รสนะ
พูดแล้วบอก เอาเบิ่งสิก่อน ตบมือขวดน้ำจิ้มเฉย
หมูน่ะ มันซุกครับเอาออกไหม
เอาพอนมบอก
กินได้
โอ
อย่าลืม้มัน
เฮ้ย
กูอยู่เพื่อนได้อสู
ว่าได้
กินเบิดเลยนะนั่น
เออ ลืมตะเบอ
กินเบิดผัดเยอะ
เด้ตะเบอก็เห็ดอันนี้หายแล้วก็ไปส่งแล้วแหละ ลืมคนใบ
กูถากิน <laughs> มาตัวกูแล้ว
บอกอยู่
มันมาตัวกูแล้ว
อันได้ซับนั่นน่ะนะ
อู้มีความสุขเถอะวะ มาเด้อมาเด้อ
ไปทางใดมันนี่นะ เข้มปิ่นไปทางใด
เข้มปิ่นไปเฮือน หาจะดึงลงแหละ คือนานแท้
กินนะ
ไฟมันหุ่งอยู่บ่ล่ะ มันคือนานแท้วะ
เอามันใส่หลาย เอาหมอหุงข้าวหมอใหญ่นะปวดแล้ว
เข้ามาเข้ามา
หมอของแท้
เอาเลยเลย
เอา
เอาเบิ่ง
กินแล้วเธอบ่อยากใช่ปะ
เบิ่งก็มีแห้งเลยฮะ
มันยังลดความอ้วนวะ
เนาะอร่อย
ต้องกินหน่อย
เอาใครกันยังว่าหลุดครับ
มึงเลย
ไม่เห็นบ่หลุดเหมือนจะมือคิดที่บาทมันเอาผมไปจ้ะ
เอามามามา
พี่มาแล้วนี่
นี่เข้ามาทางกูนี่
ฮะ เอาแล้วนะ น่าอร่อย
เข้ามา
แม่นยัง เอานอกก็อยู่ก็นั่ง
มาเด้ออ้ำพัสราภา นี่ไปใช่ไปไหนอ้ำ
ไปใช้กันเอาคนเดียวเลยนี่
พี่เห็นละลงสิ
กูเห็นขี่รถถีบหนีแล้วแม่มึงน่ะ
ได้ถวยให้กูพี่
ไปหาตัวมัน
แม่นยังโง่ขึ้นมาจับเลือดเราเด้อยางมาอย่างนี้เนาะ ป้าตกใจเลยคือเดียวว่าเลือดใช่หรออะไร
ซื้อพักมาต้องเลือกอะไร
แม่นยัง อ๋อ เขาคือเดียวว่าเลือดใช่หรอตกใจเลย
โอ้ย
อ้าว มันลงทำงานเขาก็
ผ่านบ่หลายบ่วะ
หมู่ชื่อมาแหละก็ไปซื้อเอากว่า
โอ้ยมึงใส่ให้น้อยหนึ่งอันนี้กูมาใส่เลย
เอารังปลาไว้
ในตลาด
อ๋อบักลืมนี่นะ ลงมาแล้วบักลืมเห็นหน้าเห็นตา
ได้
มาดิฮะ
มันตอมใจ ตอมใจไปเล่นโทรศัพท์
มันไม่เริ่ม
โยมาสิกินปบกินแหลนทีเดียวนี่ บ่
ฮะ
มันสิกินปบกินแหลนแท้
ฮะ
ใครเป็นคนมา
ยังบ่ฮู้โตอีก
นั่งกินว่าไหม
อันใหญ่แล้วเขาไล่
จะได้หลาย
อาหารกินพักไหนวะ
จะเสียปลักไผ่
เสียบได้เบิ่งลงไป
มันจะหุ่งนะนี่
อันใหญ่แล้วเขาไล่หนี้แล้วนะ
มันจะหอด
เอาเหมือนว่าบักลามขนาด ไปกับลุงแอร์มาลามเอ้ยมาลงมากินข้าวลูก พอเขาแม่เขากันอย่างแล้ว กิน
เอาอีกแล
แสดงว่าบัก้
วหากระลากมาเมื่อกี้นี่หาย
ลืมว่าเดี๋ยวนี้นะ
เพื่อนไปจับ
กินใกล้แต่มันมันบ่ได้
สั่งเลยตัว
หัวโปกไปเพื่อนบ่ทะเลาะ
สร้างมันว่าปลาตัวสิใช้มือ
เงินสดเจ้าเมื่อไปแล้ว เจ้ากินหมดนะ
นั่นไม่เริ่ม
สุดบุกเมื่อวานนี่กินเลย
เดี๋ยวมันรอหลาย ยันทำหาย
ลวกเยอะแป๊บเดียวตายเลย
แป๊บเดียวยังไม่ใส่เจาะก็ได้
เจ็บคอ
เจาะกันตาย
ของเขาก็มี
หลายคือกัน
น้ำกับพี่น้องของเขาก็ซองผง
ไข่ต้มใช่บ่อันนั้น
มี
บ่เลยไข่เขาเรือมาได้กินชิ้นดาดมื้อน่ะ
เออ
กินชิ้นดาด
เธอเสียวีมาสมทบไข่หน่วยหนึ่งอย่าบอกเด้อสิลงถ้วยเจ้าของนี่
สิต้มแล้ว
อย่าสิลงถ้วยเจ้าของยกไข่
ไปหน่วยละ2,000แม่นบ่เย็น
ไว้ หน่วย2,000ต่อสามหน่วยหากับรุด
กระเดียกกระโดด
อะไรอีหลานวัน
สามหน่วยหาสักคนบ่ได้
อีหลานวันแต่เก่ามันกินวันร้ายมันไปเลยอีหลานวัน
เจอของหมัก
เชื่อได้เบิ่งดู
โอ้ยเฮาบ่ติง
ชุกี้เอาอีกบ่ ไข่บ่ได้เขาอ่ะ
เขาอยู่หอดอยู่
แม่นบ่เบิ่งดูมันเดือด
หมอตายเลยนะ บอกว่าหมอใหญ่หมอใหญ่เพราะมันใหญ่โพด
หอดอยู่ อังนะนะพี่ เพื่อหมอผลนะ
อาหารเช้าของโอ้ยแซ่บเด้
มันบ่ได้ใจคือหมอหมอไม่หมอเต็มหอดเลยกัน
หมอให้กัน
หมอนะ
อ่ะไปละหมอน่ะ
หมอเฮาหน่วยใหญ่เฮาซื้อมา
หมอตู้ซื้อมาจากสวรรค์
ไก่มันยากที่กัน
ได้แบบนี้ ที่นี้เรามา ที่ว่าเสร็จนะ ตอนทำ โอ้ยที่ลงมาทุกอย่าง สนามหอด เดือโลก
ยาอะไรล่ะตะวัน <coughs> ฮะ ฮะ พอแล้วพี่น้องเอ้ยจบคลิปไปสำเร็จแล้วเนาะ
เอาไหมเว้ย
ออกเบิดรถวีน่ะ มันแข็งเบิดเลย ขอบคุณขอบคุณที่เขาเบิ่งมาชมนะพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าเนาะ <coughs> บ่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดมากระดิ่งนะพี่น้องเด้อเนาะ เป็นการแจ้งเตือนคลิปไว้แน่ เนาะเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อไปแล้วสำบายดีสำบายดี <laughs> ไปจากหัว
มาวันบวกมันเป็น